สวัสดีครับผม My m a n e t ครับและวันนี้เรามีคลิปที่โคตรเท่เลยนะครับเพราะเรามาเล่นแบทแมนนะครับเย้ ถ้าหากพูดถึงแบทแมนคุณจะนึกถึงใครคนอื่นก็อาจจะนึกถึงชานโซอะไรพวกนี้อะไรใช่ไหมแต่ส่วนตัวแล้วผมนึกถึง My Mate Nate นะครับเพราะว่าเขาคือผู้เล่นที่เล่นแบทแมนเม็ดส้ม ไม่รู้อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่านะแต่ว่า โอเคก็ เรามากดเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็ ID เขาเราเทนะครับเราก็จะมากดโหมดทั่วไปนะครับเดี๋ยวกดแรงเดี๋ยวก็โดนด่านะครับ ID เขาเราเทนะครับและเรากดแบทแมนมาอย่างไวเลยนะครับเพราะเป็น main ของเรานั่นเองครับผมและวันนี้ผมจะมาเล่นแบทแมนนะครับผมเย้โอ้ว้าว ห้าคนด้านล่างนี้อ้างว่าตัวเองเป็นแฟนคลับ My m a n e t ครับและเรามาดูกันครับว่าใครจะเป็นแฟนคลับของ My m a t e นะครับ ใจเย็นๆกันสิครับแฟนคลับครับผมขอฟาร์มอย่างสบายใจเถอะครับ โอ้ไม่นะคุณคือแฟนคลับ My m a n e t ตัวจริงใช่ไหม ใช่แล้วคุณคือแฟนคลับ My m a n e t ครับหรือเปล่าใช่แล้วครับคุณไม่ใช่แฟนคลับ My m a n e t ครับและอีกคนหนึ่งยังไงครับผมเหมือนว่าเขาจะหนีไปนะครับไม่เป็นไรเราก็ฟาร์มของเราต่อนะครับ ดูเหมือนว่าผมจะเจอแฟนคลับ My m a n e t แล้วนะครับนี่ผมทำการเข้าไปหาเลยนะครับนี่ครับคุณไม่ใช่แฟนคลับ My m a n e t นะครับและคุณอีกคนหนึ่งยังไงต่อครับคุณก็ไม่ใช่แฟนคลับ My m a n e t อีกคนหนึ่งนะครับต่อมาก็คือการเคลียร์คลิปนะครับผมรูอี้โอ้ไม่นะคลิกซี GM ลูก GM แต่ว่าคุณคือแฟนคลับ My m a n e t หรือเปล่าคุณไม่ใช่แฟนคลับ My m a n e t ครับเสียใจด้วยนะครับผมถ้าคุณเป็นแฟนคลับ My m a n e t คุณต้องให้บัฟฟ้าผมนะครับ ใช่แล้วครับผมไม่ได้บัฟฟ้า ไม่เป็นไรครับผมขอวัดตรงๆเลยเฮ้ยใจเย็นก่อนครับสวัสดีครับผม My m a n e t ครับคุณเป็นแฟนคลับ My m a n e t หรือเปล่าครับโอ้ไม่นะคุณไม่ใช่แฟนคลับ My m a n e t ครับผมเสียใจด้วยนะครับ คุณได้กดกระทืบไลค์คลิปนี้หรือเปล่าครับถ้าคุณกระทืบไลค์คลิปนี้คุณคือแฟนคลับ My m a n e t ครับโอ้ไม่นะดูเหมือนว่าแฟนคลับจะหนีเราไปนะครับ เอาแฟนคลับคุณคือแฟนคลับ My m a n e t หรือเปล่าครับเอาไอ้สัส คุณคือแฟนคลับ My m a n e t หรือเปล่าครับคุณมาเข้ามาแบบนี้ ไอ้เหี้ยไม่ตายคุณเป็นแฟนคลับ My m a n e t หรือเปล่าคุณไม่ใช่แฟนคลับ My m a n e t ครับคุณใช่ไหมเป็นแฟนคลับ My m a n e t แต่ผมนั่นคือ My m a n e t ตัวจริงนะครับใจเย็นๆครับอย่าลุมครับเดี๋ยวผมแจกลายเส้นให้ทีละคนนะครับ ค่อยๆก็ได้ครับ ใจเย็นก่อนสิครับ ดูเหมือนว่า FC เราจะมาอยู่ดังหน้ากันเต็มเลยนะครับแต่ว่าไม่รู้หรือเปล่าว่าเขาจะเป็นแฟนคลับ My m a n e t ตัวจริงโอ้คุณไม่ใช่แฟนคลับ My m a n e t ครับแล้วยังไงครับคุณมาหลอดครับคุณคือแฟนมาครับ My m a n e t หรือเปล่าครับ ดูเหมือนว่าเขาไม่ใช่แฟนคลับ My m a n e t ครับ ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมแจกลายเซ็นให้ทีละคนนะครับใจเย็นๆก่อนสิครับ โอ้คุณไม่ใช่แฟนคลับ My m a n e นะครับเสียใจด้วยนะครับผมขอหนีก่อนนะครับเพราะคุณไม่ใช่แฟนคลับ My m a n e ครับและผมรอดด้วยไงครับเพราะว่าคุณเป็น FC ตัวปลอมนะครับโอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับแต่เสียใจด้วยนะครับคุณไม่ใช่แฟนคลับ My m a n e นะครับเสียใจด้วยนะครับ ใจเย็นๆก่อนสิครับเดี๋ยวผมแจกลายเซ็นให้ทีละคนนะครับโอ้เสียใจด้วยนะครับคุณไม่ใช่แฟนคลับของ My m a n e ครับ สวัสดีครับผม My m a n e ครับและวันนี้โอ้ไม่นะดูเหมือนว่าผมจะโดน FC รังแกนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเรายังรอดอยู่นะครับนี่ครับขอกลับบ้านก่อนนะครับ เอาใจเย็นๆก่อนสิครับจะจบบ้านแล้วเหรอครับให้ My m a n e ได้ซีนบ้างนะครับนี่ครับเอาเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยไม่มีกูไอ้ ผมไม่ไหวแล้วโลกนี้มีแต่การหลอกลวงเขาบอกผมว่าเขาเป็นแฟนคลับ My m a n e แต่ผมไม่เจอแฟนคลับ My m a n e สักคนเลยนะครับผมรู้สึกเสียใจมากๆครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครที่เป็นแฟนคลับ My m a t n e t หรือว่าใครที่แบบไม่ถูกใจอะไรแบบนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับผมเพราะ <laughs> มันเป็นแค่คอนเทนต์นะครับแต่ผมก็ขอโทษนะครับผมสำหรับใครที่แบบเป็นแฟนคลับ My m a t n e t แล้วเข้ามาดูเนี่ยผมขอโทษเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็
ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกระทืบไลค์ให้เยอะๆนะครับและอย่าลืมที่จะกดปุ่ม subscriber กันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ